อะ
นั่นสินะ คนคงเลิกเล่นซาตาโกะแล้วไปเล่นเอเลี่ยนแทนแล้วแหละ เพราะว่าแทนที่จะรอ stack ก็ ตู้มไปเลย มีเข็มฉีดยา
เห็นเพื่อนหมดทุกคนนะครับ ฟาร์มก่อนครับ ของไว้กลางห้อง
ใจเย็นนะ อันนี้มันเป็น เราว่าผีอยู่ข้างล่าง
เอ้าเดี๋ยวมาอยู่ข้างหลังได้ยังไงเนี่ยเหรอ
โอเคอยู่ข้างล่าง <laughs> นั่นมันผี นั่นมันผี
ไม่ต้องห่วงอยู่กับผมไม่ต้องห่วง อยู่ตรงใส่หน้า
โอเค เห็นละ ตามหลังไปติดๆ
โอ้แล้วแม่งก็วาร์ปมาดักหน้ากูไง
โอ้ ถ้าปลาใส่ไม่โดน ดีนะติด77อ่ะ
Energy Drink ของดีของดีมีคุณธรรม
มีเข็มฉีดยาอยู่ประตูหน้าบ้านด้วยละ ตรงนี้ก็มี อ้าว
จุกอยู่
อ๋อวิ่งไปละ เรายืนสวดต่อแล้วกัน
อ้าวเขาหลง เขาหลง
ก็ดีแล้ว
เอ้าเหี้ยไม่มันไม่สตันเหรอวะ ลืมดูคูลดาวน์ตู้ เรียบร้อยตุย
นะ ถ้าเป็น ใน DBD ก็พอๆกัน สตันทีก็คูลดาวน์40 วินาที อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
เพื่อนยังวิ่งเล่นอยู่สองคน ยอดไปเลย
เขาหานี่อยู่มั้ง เขาหาทางอยู่มั้ง
เออเออเอา เท่จะไม่มีใครไปชุบจริงเหรอวะจนเพื่อนปั่นเสร็จไปเครื่องนึง
ผีมันเฝ้า
ไม่มีคนมาชุบเราจริง
ผีมันเฝ้า ผีมันเฝ้าวิญญาณอยู่
<laughs>
ผีมันเฝ้าวิญญาณ
โดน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 
วุบไม่ได้
เฮ้ย
<laughs> ว้าวสุดยอดไปเลย นี่แหละพอเล่นโหมดปกติมันก็จะต้องมาเจอผีแบบเนี้ย ผีเฝ้าวิญญาณ
เพื่อนสวดเอออย่างน้อยมึงก็สวดกันวะ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาจะฟันมัน
ไงล่ะ เข็มมันอยู่ชั้นนี้นะ ชั้นหนึ่งนี่แหละ ทางนี้ทางนี้
ใช่ใช่ผมจำได้ผมถือมาทิ้งมันไว้อยู่ตรงเนี้ย
แอบฉีดไป
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาเข็มนี้ อุ๊ย <laughs> แอบฉีด
ฟาร์มฟาร์ม ไอ้เพื่อนก็ยืนสวดกันชิวเลย
<laughs> เพื่อนนี่ชิวเลย
สวดไปนะกูฟาร์มของบ้างอะ
เมื่อกี้ผีเขาท่าจะหลงนะคิดว่า
ถอยไปเลย
ผีอยู่ตรงกลาง
สายสิญจน์ เออเอาสายสิญจน์ข้างหน้าเลย
วบโอเค ผีอยู่กับเรา
กล่องสวนเปิดหมดแล้ว
อุ้ย อืม บาย
สายสิญจน์เฮียมันรู้
<laughs> เอาติดสายสิญจน์
โอ้
โอ้เปิดสปีดทะลุมาเลย
มันตามมา
นี่นะ
เล่นแบบนี้แม่งก็ไม่ต้องตึงดี เนาะ
ผีลง สวยละออฟ ฝากสตันด้วย คนละทาง เก็บน้ำกันละ แน่จริงมา ผมมีเข็มอยู่ข้างบน สุดยอด ติดครับผม ปักคำมาเหอะ
ได้เวลากระทืบผี
ได้เวลาละ
ได้เวลามันกูมั่งล่ะ ของเยอะเลย
ไปไหนแล้ว
ไม่คงแฝด
คำถามคือผีอยู่ไหน เฮ้ยผีอยู่ข้างล่าง ผีอยู่ข้างล่างผีอยู่ข้างล่าง ชั้นหนึ่งอะ โอ้ฮือ อุ้ย ลงรู เอาเลยเพื่อน อุ้ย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 ติด
ร้อยว่ะ
speed ติด speed ในตัดในตัด เออสตัน
โอ้ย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 
โอ้ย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 
ข้าวสารเสกใส่ข้าวสารเสกเข้าไป
อุ้ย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 
ไหนอยู่ไหนผี
วุบอยู่ warp ลง warp ตาม warp ตามชั้นล่างชั้นล่างอุ้ย ไม่นะ โอ้โห เราตายแล้ว เดี๋ยวก่อนเป็นวิญญาณอยู่เป็นวิญญาณอยู่ เฮ้ยทิ้งวิญญาณไว้ก็ได้
เอ้เพื่อน
มันไม่ชุบ
ไหนอะไรห
เพื่อนลงไปหาของมีคนเปิดประตูทิ้งไว้ข้างล่าง เฝ้าวิญญาณ <laughs> ไปหาของก่อนก็ได้
ำไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ประตู เฮ้ยมันมา ออฟขึ้นมา ประคำ ออฟมากับประคำอุ้ยติดโล่
เหี้ยมัน
ติมเอาประคำมาส่งอุ้ย
โอ้มาเอาคนเก็บวิญญาณ
ประคำซัดมาเลยก็ได้นะเนี่ย
ป้องกูเออปกป้องกูนั่นแหละ
โอเคออฟสตันไปแล้ว อุ้ย อือ อือ อืออือ double สวย
โอ้ย
โอเค <laughs> เบิ้ลอุ้ย โอเคมุด thank you
มึงนะแม่งไม่คิดจะเก็บวิญญาณเลยนะ
เฮ้ย ชนะแล้วใช่ป่ะ เย้ <laughs> ชนะแล้ว
เอ้ความใฝ่ฝันนั้นยิ่งใหญ่
ในที่สุด เห็นไหมถ้าตัวถ้าแบบหนึ่งหนึ่ง มาตัวเดียวก็ไม่เก่งอะ แต่ว่าเป็นสี่แล้วมาลุม เย
อืมได้สอง stack ส่งเวลา
้ มันควรจะเป็น
ไอ้ตัว meta แม่ง โหดว่ะ
นะสมเป็นตัว meta ไหม คือมันตี stun แล้วมันเป็น
เฮ้ย
double stun stun รัว
อืม
ๆโอ้สาพี
โอ้มีตังค์ซื้อ perk แล้ว
ขอบคุณที่มาเล่นกันกว่าจะหาเล่นได้
ปาร์ตี้หลุด มีโอกาส